ยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงด้วยค่ะ
อ่า
เออ
ขอบคุณมากครับ ครับ
อ่ะไปทีละคนเลย ใครก่อน พี่เพิร์ธก่อนละกันอ่ะตรงกลางเออ
อ่าครับ ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะหลังจากโอ้โหเป็นบัณฑิตจบแล้วค่ะ
ก็ดีใจมากครับ เพราะว่า สี่ ปีนี้แบบเราทำงานด้วยแล้วก็แล้วก็เรียนด้วยครับ ก็ค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรแต่โชคดีที่มีเพื่อนคอย support ตลอดเวลาครับ รวมถึงอาจารย์ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับที่คอยช่วยตลอดครับ ก็อยากจะขอบคุณมากๆ แล้วก็วันนี้ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็มีแฟนคลับมาเยอะมากๆครับ ดีใจมากๆครับ
อืมอืม
อือฮึ
อย่างอย่างพี่เพิร์ธจบคณะอะไรเอกอะไรยังไง
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมครับ เอกกำกับการแสดงครับ
อืมกับสี่ปีที่ผ่านมามันมีความหนักขนาดไหนครับพี่เพิร์ธครับ
โอ้โหหนักมากครับ เพราะว่าช่วงปีหนึ่งจะหนักสุดครับเพราะว่ามันมีทั้งเราต้องบินต่างประเทศมีอีเวนต์อีกอะครับ
อืม
มันก็เลยจะหนักมากๆครับอือฮึ
อืมแต่ก็ผ่านมาได
ทำได้ครับ
้ อืม
ได้อ่ะงั้นถามไปทีละคนเลยนะคะจะได้
กับอืม ทีละคนดีกว่า
อือฮึ
พูดทีอ่ะอ่ะก็คือแล้วพ่อแม่ว่าไงคะวันที่รู้ว่าเราเรียนจบ คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ผมครับ แม่ดีใจมากครับ เพราะว่า แม่ก็ไม่คิดว่าเราจะเรียนจบได้ครับ เพราะด้วยตอนนั้นเราก็บ่นนะเป็นเด็กขี้บ่นว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอยาก อยาก drop แล้วอะไรแบบนี้ครับ วันนี้แม่ก็ภูมิใจมากๆ
แปลว่าจริงๆมันมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่า แบบเออ
เยอะครับพี่ทุกปีเลยครับ ตั้งแต่ปีหนึ่ง <laughs> ปีปี
สี่ปีสี่ปีคือมีอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
มีมีครับ เพราะว่ามันยอมรับเลยว่ามันทำงานหนักมากๆครับแล้วก็เรียนฮะแค่เรียนอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะยากแล้วอะครับอือฮึ
เออ อืม อืมพอวันพอแม่รู้ว่าเออ แล้ววันนี้คุณแม่
ครับ
มาด้วยไหมคะ
มาครับ เดี๋ยวมาตอนเย็นครับ
อืม
ครับ
แล้วคุณ แล้วอ่ะฟัง
ชื่ออะไรวะ
อ๋อผมใช่ไหม
ชื่ออะไรวะ
ทำไม
ไม่กล้าเรียก
อ่ะ
เมื่อกี้
ชื่อ
เอเจเจเจเป็นไงบ้างคะ
ไม่กลัวนางหลอกไงกลัวนางหลอกเมื่อ
เออ
เรียกใช่เรียกเอ
กี้ไง
เจ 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 เรียกแฝดก็ได้ครับเดี๋ยวผม
อ่
เออ
เดี๋ยวผมสองคนหันพร้อมกันเออ
าอัศวินเออ
โอเค
เออ
เอาเอาแฟด
ทั้งคู่เป็นยังไงบ้างอะเออ
เออ
ใครก่อน
อ่ะฝั่งนู้นก่อนมา
เอเจก่อนค่ะมาเออ
อ่า
อ่านี่เรียก
เจเจก่อน
เรียนจบแล้ว
ถูกด้วย
ค่ะ
เออ
ครับครับ
จบคณะอะไรเออ
เอ่อ ครับผม ก็ผมจบเอ่อนวัตกรรมสื่อสารสังคมเหมือนกันครับเอ่อก็เป็นเอ่อเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์ครับผม
อืม อืม
ใช่ครับก็ ครับ
ทำไมเรียนสาขานี้อะ
หึ
ใช่ครับผมไม่เหมือนไม่เหมือน
เออเออ เออ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ใช่ไม่
ครับผมก็
ไม่เหมือน
เหมือนกัน
เอาจริงๆผมรู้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 สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับตัวเองครับที่
อืม อืม
เราสามารถจบมาได้ครับก็ก็เหมือนเพื่อนนะครับว่าเราก็ทำงานอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
ครับก็รู้สึกเหนื่อยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราผ่านมาได้ก็เพราะเพื่อนแล้วก็เพราะอาจารย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วยๆกันก็ดีใจดีใจครับภูมิใจกับตัวเองครับว่า
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้เขาบอกว่ามีท้อเรามีไหมสี่ปีแบบ
มีครับมีมีมีท้อบ้างครับก็ก็คุยกับเจเจนะครับก็โอ้โฮทำไมมันเหนื่อยอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องทำงานไปด้วยต้องมาตามงานอีกอะไรอย่างเงี้ยครับไหนจะแบ่งเวลา
อืม
ทั้งสองอย่างมันยากอะครับจริงๆเพราะตอนนั้นเราก็ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ยาก
อืม
อืม
ยากอยู่ครับ
มีความคิดแบบเพิร์ดไหมว่าแบบ เอ๊ะหรือว่าจะเบรกไว้ทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับ ก็มีมีมีในหัว <laughs> มี
เนาะมอบเลย
มีในหัว
มี
มีบ่อยเลยครับ
เลย
ใช่มีมีครับก็คุยกับเจว่าเอ้ยถ้าเกิดเรา drop อย่างเงี้ยมันจะสบายกว่าไหมค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้อง
อืม อืมอืม
drop หรอกก็เดี๋ยวช่วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ช่วยก็ไปคุยกับอาจารย์ไปคุยกับเพื่อนเงี้ยครับก็ช่วยเหลือกันก็จนผ่านมาได้เงี้ยครับ
อะไรที่เป็นแรงฮึดที่แบบอ่ะโอเคลองสู้อีกครั้ง
ผมรู้สึกว่าเอ่อเหมือนแบบไหนๆเราก็ได้เรียนแล้วครับก็เต็มที่กับมันนะครับเหมือนแบบเพื่อนเราก็คอยช่วยช่วยเพื่อนก็ช่วยเหมือนเป่าหูเราด้วยแหละครับตอนแรกตอนแรกเราก็จะไม่เอาแล้วแต่เพื่อนก็คะยั้นคะยอเฮ้ยเราต้องเรียนเราต้องเรียนให้จบไป
เออ
เออ
พร้อมกันจบไปพร้อมกันเลยก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้สุดไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
วันนี้ก็คือจะฉลองกับเพื่อน
ครับผมก็
เออ
ฉลอง
คือเลี้ยงเพื่อน
เออ
เลี้ยงเพื่อนเลยทั้งหมด
ครับก็อยากจะขอบคุณเพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ เลี้ยงไหมคะเลี้ยงเพื่อนไหมคะ
เพื่อนน่าจะเลี้ยงครับ
เออ
เออ
โอเคโอเค
อ้าวแต่เราเราไม่นี่นะ
หยอกหยอกเล่นครับ
เรา
อ่ะ
อ่ะเจเจค่ะ
เอเจอ่ะเอเจเจอ่ะเชื่อนะ
เจเจ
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 ให้เอเจนี่พูดอีกรอบ
เจเจ
ไม่ใช่เหรอ
นะ
เจเจ
ให้เจ
เจเจบ้างอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ่ะเจเจคณะอะไรยังไงคะ
ก็ เออรู้สึกดีใจจริงๆครับเพราะว่า
เหมือนกันเหมือนกันนะ
คือ มันก็หนีความดีใจไม่พ้นถ้าเกิดจะตอบอย่างอื่นมันก็ไม่ได้อ่าเพราะว่าเราดีใจจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราจะจบนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมรับเลยว่าเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะลุ่มๆดอนๆแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรขนาดนั้นอ่าแต่ก็ได้เพื่อนๆช่วยอ่าเพื่อนๆช่วยแล้วก็เพื่อนๆนี่คือกุญแจสำคัญเลย
อ่า
อืม
เออ
คือเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนเราให้เรา
เยี่ยมมาก
ทำงานทำงานส่งอะไรอย่างนี้
เยี่ยมมาก
ใช่
เออ
ก็ขอบคุณเพื่อนๆจริงๆครับแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่า เอ เจ เนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราสู้ครับเพราะว่าคือผมเห็น เอ เจ เขาเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วผมก็เห็นว่าเอ้ย เอ เจ ยังตั้งใจเรียนเลยผมก็แบบ
แล้วผมล่ะครับ
เราต้องเอาบ้างดิวะเราเราต้องทำได้ดิถ้า
เออ
เอ เจ ทำได้เราก็ทำได้ครับผม
เออ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวเพิร์ธเหงาถ้าเกิดจบคนเดียวนี่เหงาแล้วเนี่ยยืนคนเดียว
เหงาเลย
เออเพิร์ดเหรอ
เหงา
นี่มีคิดถึง
จริง
ไม่
เพื่อนด้วย
คำถามคือสรุปเจเจคณะอะไรนะ
ครับ
คณะเดียวกันคณะเดียวกัน
อ๋
อ้าวทำไมกลัวเพิร์ด
คณะเดียวกัน
อ
เหงาอ่ะ
ก็เลยไม่พูดคณะเดียวกันอ่า
ไม่
เออ
คณะเดียวกันใช่
แล้วทำไมถึงกลัวเพิร์ดเหงาอ่ะ
จริงตอนแรกเมื่อเช้าว่าบอกว่าสมมติถ้าไม่มีสองคนนี้จบแบบผมเหงาแน่ๆอะไรเงี้ยเออ
อ๋อคือรับปริญญาพร้อมกันไม่ได้อยู่
ใช่
ใช่ครับ
ในคณะเดียวกัน
มีเพื่อนมีเพื่อนใช่
คือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยทำเพื่อเพิร์ธ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอ
ธรรมดามาก
ตายแล้วเพิร์ด
ใช่กลัวเพื่อน
ขอบคุณมาก
เพิร์ดต้องรักเพื่อนคนนี้มากนะ
เหงา กลัวเพื่อนเหงา
เป็นคนรักเพื่อน
อ่า
เพิร์ดต้องเลี้ยงเจเจนะคะ
เออ
ได้ครับ
ใช่
เออที่เขาแบบยอมไม่นี่มา
ใช่
อ่า
ขอยูนิคอร์นอ่ะ
อะไรอะไรอ่ะ
จะซื้อให้เลย
อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบบอกว่าอาจพอเจพอเอเจด้วยที่ทำให้แบบเราไอ้นี่บอกอะไรเขาบ้างไหมคะวันที่เราเรียนจบแล้ว
ก็ ก็ขอบคุณมากๆครับเพราะว่า
อืม
เอ เจ เนี่ยจะเป็นคนขยันมากกว่าผมผมจะเป็นคนแบบอ่ะชิลๆไม่อะไรแต่ เอ เจ จะเป็นคนคอยตามงานเฮ้ยส่งงานนี้หรือยังทำงานนี้หรือยังเฮ้ยมันมีเข้าไปเช็คชื่ออันนี้นะอันนี้นะเดี๋ยวไม่ผ่านนะอาจารย์ ตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเช็คชื่อนี่แบบสลับกันเช็ค
ก็ก็ก็เวลาเวลาเวลาเช็คชื่อ เวลาเช็คชื่อก็ให้ เอ เจ เข้าไปเขียนให้ หรือเวลาเปิดกล้องเรียนออนไลน์ช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็หน้าคนเดียว ผม
แต่เราเรียน
ก็ผมก็นอนหลับ
เนี่ยเราก็ไปเฉลยหมดแล้วอ่ะโอ้โห
หยอกหยอกเราตั้งใจเราตั้งใจ
อาจารย์ทวงเกลียดคืนแล้วนะครับ
เราตั้งใจเปล่าผมเองผมเอง
หยอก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 
หยอก
อย่างนี้แปลว่าเป็นอย่างนี้ว่าว่า เอ เจ ก็คืออยากที่จะให้เจเจจบพร้อมกัน
ใช่อยู่แล้วครับเหมือนแบบผมตั้งใจคืออันนั้นเขาก็ชิลไปผมก็ต้องคอยแบบ
ใช่
ใช่ปากเปียกปากแฉะอยู่ครับ จริงๆนะอันนี้พูดกันตรงๆนะครับ
เออก็ภูมิใจนะแบบพากันจบ
ภูมิใจครับก็ก็ดีใจครับไปพร้อมกันจบพร้อมกันเลยไง
ใช่
วางแผนสามคนวางแผนยังไงต่อจากนี้คะเรียนจบแล้วจะเรียนต่อจะลุยงานหรือจะไปทำอะไร
เอ่อจริงๆเอออันนี้เพิ่งจบมาก็อยากจะโฟกัสกับงานนะครับอาจจะเรื่องเพลงเรื่องเรื่องการแสดงมากขึ้นนะครับแต่จริงๆอะสนใจอยากเรียนต่อเกี่ยวกับพวกดุริยางค์ครับแต่ยังไม่มียังไม่มีข้อมูลว่าต้องไปทำยังไงบ้าง
ทำไมอยากข้ามไปไกลดุริยางค์เลยอ่ะ
จริงๆให้เท้าความกลับไปก่อน คืออยากเรียนดุริยางค์ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กครับ แต่โชคพัดพัดไปพัดมาก็มาเรียนอันนี้ครับ
ลมแรงไปหน่อย
แต่ก็ภูมิภูมิใจเหมือนกันนะฮะ
ลมแรงไปนิดนึงมันเลยมา
ไกลมากเหมือนกันไกลมากเหมือนกันกับการเป็นกำกับแล้ว
ใช่
เอออ่ะ เอ เจ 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 แล้วครับแผนยังไงบ้าง
คือของผมสองคนก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ก็มีคุยก็มีคุยกับแม่ไว้บ้างครับว่า คือแม่ก็อยากให้เรียนต่อ อยากให้เรียนโทต่อ แต่แบบผมก็บอกว่าขอทำงานก่อน แต่ถามว่ามีคิดไว้ไหมก็มีครับ ใช่มีไว้
ครับผมก็เหมือนเหมือนเจเจครับก็เราคุยกันเอ่อกับแม่แล้วก็เจเจเลยว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเรียนต่อเราจะด้านไหนดี แล้วผมรู้สึกว่าเราด้วยความที่อยากแบบมีธุรกิจแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราเรียนมาสายนี้แล้วถ้าเราไปต่อพวกเกี่ยวกับบริหารมันก็น่าจะดีครับเพราะว่าเหมือนเราคิดวางแผนไปแล้วว่า เราอาจจะมีแผนที่จะเปิดเอ่อบริษัทหรือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันไปก่อนครับแต่ว่าตอนนี้นะตอนนี้ก็น่าจะโฟกัสเรื่องงานก่อนครับ
กับ เอ เจ เจ เรารู้มาว่าแบบอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญที่แบบทำให้เรียนจบวันนี้ได้คือคุณแม่เลย
โอ้โหแน่นอนครับ
ใช่ครับ
ถ้าคนนั้นปากเปียกปากแฉะมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นคุณแม่ครับ
ใช่ครับ
ครับผมคุณแม่นี่ช่วยเยอะจริงๆครับ
ทำให้เราสู้แบบให้เรียนจบเอาหน่อยลูกอะไรเงี้ยใช่
ก็คอยให้กำลังใจ
แม่บอกอะไรมาเอาวันวันที่แบบเฮ้ยจะจะไม่ไหวละแม่บอกว่าอะไร
แม่แม่บอกว่าถ้าถ้ามึงไม่จบนะมึงหัวแตก หยอกหยอกหยอก
พี่ชอบเจเจเออพี่ชอบเจเจ
ก็คือแม่ก็แม่ก็จะมีว่าบ้างครับ แม่ก็คอยเตือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยว่าช่วงแรกครับ แต่ว่าหลังๆก็แม่ก็จะคอยให้กำลังใจครับเพราะแม่ก็รู้ว่าเอ้ยเราก็เหนื่อยเพราะเราก็บ่นกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ไม่ได้หมดเรื่องอื่นเรื่องเจเจ
รู้ด้วย
ไม่เออ
แล้วพอวันที่แบบว่าเออเรียนจบแล้วแม่ว่ายังไงบ้างไม่หัวไม่แตกแล้วลูก
อุ๊ย
ผมไม่แตกเลย
แม่แม่ดีใจครับ แม่ยังเนี่ยเดี๋ยวโทรมายังไลน์มาบอกอุ้ยดีใจมากเลยจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ใช่ใช่แม่ก็อวยพรอวยพรครับ
ใช่ครับ
อวยพรว่ามีความสุขนะขอให้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เจเจค่ะแม่ก็ขอว่าไงบ้างคะ
แม่ไว้บอกว่าดีนะมึงรอด
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันแล้วก็อยู่ด้วยกันนะ
คือ
คนละแบบคนละแบบคนละแบบ
เนาะ ใช้ ลายคนละอัน
ใช่
กันเอออะฝากบอกน้องๆที่แบบว่าเอ้ยแบบบางทีเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ท้อเหมือนเราแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือแบบ
อ่ะเจเจเรียนเก่งสุดไป
ไปผมนี่
แนะนำน้อง
เรียนเก่งสุดเลย
เป็นความหวังของคุณแม่
ได้
อ่าเป็นความ
มาเลยเจ
ผมก็อยากฝากน้องๆนะครับว่า อยากให้น้องๆเนี่ยลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปก่อน แล้วเราก็จะเจอเองครับว่าเราชอบอะไรแล้วเราก็เรียนในสิ่งที่เราถนัดแล้วมันจะมีความสุข แล้วก็ทำให้เราเรียนได้อย่างมีความสุขแล้วมันก็จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆครับผมใช่ครับ
อุ๊ย
ตอบดีเลย
เมื่อกี้คือเจเจใช่ไหม
เมื่อกี้คือเมื่อกี้คือ
ไม่ใช่ เจใช่ไหม
เอ เจ
โอเค
ผมยืมพลัง energy เขามา
เห็นก่อนสัมภาษณ์จดสคริปต์อยู่ หยอกเลย
อันนี้เชื่อนะ
อ่ะเอเจก่อนครับ
ครับผมก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ ก็ตั้งใจครับมันเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมก็พยายามตั้งใจเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องเพื่อนนะครับ ก็มันเป็นสังคมที่แบบว่าสังคมใหม่ๆสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาก็อยากจะให้น้องๆตั้งใจนะครับ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราหรอกครับถ้าเราตั้งใจจริงๆอะ
อืม
ครับผม
ปิดท้าย
ปิดท้ายนี่คือตึงสุด
โอ้โห
เออ
ครับผมก็ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เพราะว่าพยายามทำในสิ่งที่เราชอบนะเลือกคณะในสิ่งที่ชอบครับแล้วเราจะทำทำมันออกมาได้ดีครับ สุดท้ายแล้วความเพียรพยายามทุกอย่างมันมันจะประสบความสำเร็จได้ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ผมครับ
เออคอนเกตนะคะยิง
ยื่นถอนแล้ว
ได้เลยใช่
เดี๋ยวขอไปถ่ายข้างนอก
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพด้านนอกเนาะเหมือนตามที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่เพราะว่ามันจะได้เป็นพื้น
เก่งมากค่ะ